สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ ในวันนี้เราจะมาต้ม ต้ม เอ่อ ต้มเค็มปลาทรายนะคะ หรือว่าปลาทรายต้มเค็มนะคะ มาดูปลาก่อนค่ะ ปลานะคะ เราเรียกว่าปลาทรายนะคะ คุณผู้ชม วันนี้เราใช้ปลา ห้าร้อย กรัมนะคะ ปลาทรายเนี่ยมันจะมีมากใน ในทะเลน้ำเค็มนะคะ ปลาทรายเนี่ยจะอยู่ในทะเลไทยนะคะ อ่าวไทย แล้วก็ทะเลอันดามันนะคะ ตัวมีลักษณะเรียวยาวนะคะ ค่ะ เราก็ซื้อมาทำความสะอาดนะคะ ซื้อมาแล้วก็มาทำความสะอาดตัดหัวแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็บั้งค่ะ เวลาซื้อปลาทรายอย่าซื้อตัวใหญ่นะคะ เลือกตัวกลางๆค่ะ นะคะ เนื้ออร่อยนะคะ ทำได้หลายอย่างนะคะ แกงส้มก็ได้ ทอดก็ได้นะคะ แล้วก็ต้มส้มก็ได้นะคะ ได้หลายอย่างสุดแต่ชอบ แต่วันนี้เราจะมาต้มเค็มกันค่ะ น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ เราจะใส่นะคะ วันนี้ต้มเค็มนะคะ น้ำปลาค่ะ กับซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือ เกลือครึ่งช้อนค่ะ เกลือสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ คุณผู้ชมอย่าต้มเค็มมากนะคะ เอาพอประมาณนะคะ น้ำของเราเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาทรายเนี่ยลงไปค่ะ วันนี้เราใช้ปลาห้าร้อยกรัมนะคะ คุณผู้ชม ต้มเสร็จแล้วต้องกินเลยนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ อย่าทิ้งไว้นะคะ อาหารเนี่ยต้องกินใหม่ๆสดค่ะ นะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ เราจะปิดนะคะ ปิดฝาค่ะ เพื่อให้เขาเดือดเร็วนะคะ ปลามีให้โปรตีนเยอะนะคะ คุณผู้ชม ปลาเนี่ยมีประโยชน์นะคะ แต่ว่าเราต้องเลือกปลาสดนะคะ ปลาสดใหม่นะคะ อาหารเราจะทำให้อร่อยนะคะ เราต้องเลือกหนึ่งวัสดุที่จะมาทำนี้ต้องสดใหม่ สอง สะอาดและปลอดภัย สาม เวลาทำนี้ต้อง <coughs> ถึงเครื่องถึง ถึงอะไรล่ะ เขาเรียกว่า ตามสูตร ตามความต้องการและก็ความพึงพอใจของผู้ทำนะคะ เดือดแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะ การต้มปลา การต้มปลานี่นะคะ เราอย่า เขาเรียกว่าเวลาใส่ลงไปแล้วอย่าไปคนมากนะคะ จนฝาเขาจะเดือดค่ะ อันนี้เสร็จแล้วกินเลย หอมไหมคะคุณผู้ชม หอมเต้าเจี้ยวนะคะ อร่อยค่ะ นะคะ บ้านเราชอบต้มค่ะ เราไม่ค่อยชอบทอดนะคะ โดยเฉพาะปลาทรายนะคะ อันนี้ก็กินได้สักสองท่านนะคะ คนละสี่ตัวนะคะ อร่อยนะคะ ไปกินกับเรานะคะ คุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ พบกันนะคะ แล้วพบกันนะคะ ค่ะ ไปกินก่อนค่ะ <laughs> สดใหม่ค่ะ วิธีการเลือกปลาเราก็ต้องเลือกสดๆใหม่ๆค่ะ แล้วถึงจะดีนะคะ ต้มเสร็จแล้วกินเลยค่ะนะคะ เต้าเจี้ยวหอมนะคะ ง่ายๆค่ะ อาหารบ้านเรานะคะ สวัสดีค่ะ พบกันนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ ไปกินกันค่ะ มาง่ายมากเลยค่ะ ปลาทรายของเรานะคะ หอมไหมคะคุณผู้ชม หอมไปกับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>